สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ นึกถึงที่อิสระ เสนอว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่ในนาน่ะถ้าถ่ายคลิปพวยกับเถิก ยูทูบเบอร์จะต้องจ่าย300 บาทให้พวยกับเถิก แล้วไอ้พวยก็พูดขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะคะดิฉันเลยนึกถึงเรื่องเก่าเรื่องหนึ่ง ที่เป็นสาเหตุที่ ทำให้มุนีโดนไอ้พวยกับไอ้เถิกเล่นงานปิดช่องไปหลายช่องเรื่องมันเป็นมาแบบนี้ค่ะ พอจำกันได้ใช่ไหมคะเรื่องปลายๆที่กกอก ความตึงเครียดระหว่างแบรนด์ที่เคยจ้างไอ้พวยเคยนอบน้อมกราบตีนเขาไม่ว่าจะเป็นมาดี้พีทบายมั่งมีลีอาอะไรหลายๆอย่างนะคะแบรนด์ที่มาให้เงินไอ้พวย ให้ไอ้พวยโฆษณาขายของอะไรให้ ตอนหลังพอไอ้พวยมีบริษัทเป็นของตัวเอง ไอ้พวยเริ่มเลียนแบบสินค้าเขา ขายของแบบเดียวกับแบรนด์ที่ตัวเองเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้ หลายๆอย่างขึ้นมาแล้วก็เริ่มแข็งข้อตอนนี้กูเป็นบอสแล้วกูไม่จำเป็นต้องไป อาศัยสินค้าอื่น มาได้เพื่อให้ได้เงินกูขายของกูเอง ก็เริ่มมีอาการ แข็งข้อแข็งขันกับแบรนด์มีการตัวเอง คือเหมือนกับดังแล้วลืมตัวเรียกแบรนด์มาอบรมสั่งสอน เรียกร้องให้เจ้าของแบรนด์ แต่ละคนต้องมาประชุม มา ลงเงินลงทองจัด ไอการอบรมอะไรคือทุกอย่างเรียกร้องเอาจากแบรนด์หมด แบรนด์แรกที่แข็งข้อเลยก็คือ บายมั่งมี ที่เป็น ตอนนั้นเป็นเจ้านายตรงของชิดด้วยมีเรื่องอะไรกันชัดเจนหลายอย่างนะคะ ลีอายังก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่ลีอาก็เริ่มมีปัญหาอย่างที่บอกบ้านชิดลีอา ติดต่อจะทำบ้านให้ชิดไอ้พวยกับไอ้เถิกก็มีการพูดเหมือนกับว่าคือทำไมฉันไม่ได้รับรู้เรื่องก่อน ทำไมไม่มาบอกฉันอะไรอย่างเงี้ยและในที่สุดเงินทุนทำบ้านชิดก็ถูกแบ่งไปครึ่งหนึ่งโดยมีการบีบให้ลีอาต้องเอา100,000มาให้ตัวเองมีการมอบอะไรกันไปที่เอิกเกริก แต่หน้าไม่ดีเท่าไหร่ ข้างหลังดิฉันรู้ว่ามีปัญหาเยอะ เพราะเขาต้องการที่จะ เห็นว่าชิดมี power พอที่จะ ควบงานจะเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าเหมือนกับเป็น หัวหน้าทีมสาขาหนึ่งอะไรอย่างนี้ ไอ้พวยไม่พอใจตรงนี้ ไปสกัดกั้นทำทีไป บ้านตาทน ยายย้อยไปช่วยสร้างบ้านให้ทำให้ชิดต้องผิดสัญญาในการจะไปเปิดตัว ไปอะไรกับผงกาแฟคุณกิตอนนั้นชิดกำลัง คิดว่าจะฉีกออกไปทำอะไรอย่างอื่น ไปทำธุรกิจอะไรอย่างอื่นร่วมกัน ร่วมทุนกันกับทางแบรนด์พวกนี้นะคะซึ่งเขาเข้ากันได้ดีกับหนุ่มๆของลีอาไอ้พวยก็ไม่พอใจ หลังจากนั้นเนี่ยจุดหนึ่งคนเดียวที่ออกมาพูดมาต่อต้านแล้วก็มาชี้ให้เห็นปัญหาตรงนี้คือมุนีพูดอยู่ตลอดเวลา ว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้แล้วที่สำคัญก็คือว่า คืออยากจะให้แบรนด์เนี่ยช่วยขายกลายเป็นว่าพวกแบรนด์ จะให้แบรนด์ช่วยขายสินค้าของตัวเอง ทางลีอา โอเค แต่ขอตัดไปเลย 1,000 ส่งมาที่ฉันโดยตรงเดี๋ยวฉันขายให้ฉันซื้อคุณเลย 1,000 อันนี้แล้วฉันเอาไปขายของฉันเอง ไอ้ขาหมูไม่ยอมเป็นปัญหาอะไรกันจุกจิกจุกจิกกับพวกแบรนด์พวกแบรนด์ก็มองว่าไอ้พวยแต่ก่อนเนี่ยมันต้องกราบการพวกแบรนด์มันต้องการเงินจากเขาเขาช่วยเขานั่นเขานี่ตั้งเท่าไหร่พอถึงเวลาตัวเองมีบริษัทมีสินค้าเอง เกิดอาการแข็งข้อเกิดอาการเบ่งกล้ามดากขึ้นมาแบรนด์ก็เลยค่อยๆถอยออกไป ยังเหลือแค่มาดี้พีชที่ยังมาร่วมอยู่ตอนที่มาดงดอก ตอนฉลองอะไรพวกเนี้ยมาดี้พีชยังมาอยู่ หมอลำต้นอ้อที่อยู่กับมาดี้พีชก็ยังมาอยู่แต่ตอนหลังก็หายไปหมด ไม่มีใครเข้ามายุ่งด้วยอะไรอีกเลย เดี๋ยวเราไปฟังตอนที่มันเกี่ยวข้องกับ ที่อิสระพูดว่ายูทูบเบอร์ถ้ามาถ่ายไอ้พวยเนี่ยต้องจ่ายให้ไอ้พวย300 บาทความคิดเนี้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นใหม่ อิสระเอามาจากสิ่งที่ไอ้พวยคิดอยู่แล้วแล้วถ้าฟังดีๆนะคะถ้าฟังดีๆเรื่องที่อิสระพูดจริงๆอาจจะมาจากไอ้พวยพูดให้เข้าใจว่า ยูทูบเบอร์พวกนี้ควรจะจ่ายคืนให้ฉันนะเพราะฉัน ให้รายได้กับเขาฉันควรจะได้ทุกคนมาถ่ายฉัน ควรจะจ่ายให้ฉันเท่านั้นเท่านี้ มีความเป็นไปได้ว่าความคิดอยากเรียกเงินยูทูบเบอร์มาจากไอ้พวยจริงๆแต่ไม่ได้พูดเองให้อิสระพูดเพราะว่ามันมีความคิดที่จะเรียกเงินในจำนวนเท่ากัน300 บาทนี่เหมือนกันเคยออกจากปากชัยพล ไปฟังค่ะนี่เป็นคลิปเก่าที่คงจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าดิฉันยังเก็บเอาไว้ อยู่ใน บันทึกของ Facebook ที่ส่งคืนมาให้ไปฟังค่ะ
ที่ ปู่มหามุนีนะครับ ปู่มหามุนีชาแนลนะครับ ได้ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดพูดถึงนะครับ กรณีที่ ยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์ ต้องได้รับนะครับต้องได้รับค่าตอบแทน ช่องละ300 บาท นะครับ ในการจัด กิจกรรม ของแต่ละแบรนด์นะครับ แต่ละแบรนด์ ที่อยู่กับลุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชามาดิพีซบายคุณรัชนี ผลิตภัณฑ์รีอานะครับของบอสนุบอสแนน คู่หู รีอา นักสู้กับต้า แล้วก็รูทีนแซดบายมังมีของพี่อ้อม ขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกท่านนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผลิตภัณฑ์ TP Skin ทุกๆแบรนด์นะครับทุกบริษัทนะครับ เป็นข้อตกลงนะครับ เป็นข้อตกลง เราคุยนะครับ กับผู้บริหารนะครับเจ้าของแบรนด์ เรื่องการ ให้ค่าตอบแทนนะครับ เป็นค่าตอบแทนให้กับยูทูบเบอร์ ที่มาไลฟ์สด นะครับ ที่มาไลฟ์สด ขึ้นไลฟ์สด ขายสินค้า ของแต่ละแบรนด์นะครับ ลุงตกลงกับ แต่ละแบรนด์นะครับ ว่าอยากให้แต่ละแบรนด์นะครับให้ค่าตอบแทน YouTube หน่อย นะครับ ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำหรอกครับ ค่าแรงขั้นต่ำน่าจะมากกว่า300ครับ แต่นี่คือสื่อนะครับเป็นสื่ออิสระสื่อที่ทุกคนนะครับ YouTube นะครับมีคนดูนะครับ ทั่วโลกเนี่ย หลายสิบล้านคนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าถามว่า นะอย่างที่ปู่มุนีถามนะครับ เหมือนกันตั้งธงคำถามนะครับว่า เมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ปู่มุนีนะครับมหามุนีทราบนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีจริงครับ นะ ตอนรีอาเข้ามาใหม่ๆก็ไม่มีครับ มาดีพีทมาใหม่ๆก็ไม่มีครับ รูทีนแซดมาใหม่ๆก็ไม่มีครับค่าตอบแทนช่องละ300นะครับไม่มี นะครับ เราเพิ่งตกลงกันนะครับว่า อยากให้ YouTube นะครับ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ย ที่คอยเป็นนะครับช่องทางการตลาดอีกทางหนึ่งนะครับ Market Share อะไรพวกนี้นะครับ เป็นการแชร์นะครับผ่านโซเชียล มันไม่ต่างจากสื่อโฆษณาทั่วไป 300มันเป็นเงินแค่ ไม่มากนะครับถือว่าไม่มาก แล้วแต่ละแบรนด์นะครับก็ยินดี นะครับยินดี ที่จะมอบให้กับแต่ YouTube แต่ละช่องนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับปู่มหามุนี
ย้อนความจำได้ไหมคะว่าแต่ก่อนเนี่ยแบรนด์เนี่ยนะคะแทบจะทุกเรือนจะต้องมาจัดกิจกรรมขายของขายตรงขายอะไรกันเนี่ยจัดกิจกรรมและ YouTube ก็มาถ่ายคลิปกัน ไอ้พวยตั้งข้อแม้กับพวกแบรนด์ว่า เมื่อไหร่ที่คุณมาจัดกิจกรรมเนี่ย บางทีเขามาจัดกิจกรรมนี่มีแจกทองมีแจกนู่นมีแจกนี่ลีอาจะทำบ่อยมากถ้าพวกคุณมาจัดกิจกรรม คุณจะต้องจ่ายเงินให้ยูทูบเบอร์ของฉันที่ เข้ามาถ่ายทำคลิป คุณลองคิดดูไอ้ยูทูบเบอร์พวกนั้นมาทำคลิปนะคะ ในกิจกรรมก็ได้รางวัลอยู่แล้วจำได้ไหมคะว่าชัยได้ทองอยู่บ่อยๆมีโอกาสได้ไปชิงโชคได้รางวัลถ้ามีใครซื้อของผ่านยูทูบเบอร์คนนั้นคนนี้แล้วก็จะเอาไอ้ตรงนั้นมาจับฉลากได้รางวัลกันก็ได้รางวัลตรงนั้นแล้วคุณถ่ายคลิป คุณก็ได้เงินจากยูทูบเบอร์ ไอ้พวยเรียกร้อง ให้แต่ละแบรนด์เนี่ยต้องจ่ายให้กับยูทูบเบอร์แต่ละช่อง300 บาท ต้องคิดนะคะว่า300 บาทจ่ายที่ใคร จ่ายที่ยูทูบเบอร์ทุกคนรับเงินหรือมาจ่ายที่ไอ้พวยและไอ้พวยเม้มไว้ ตรงนี้แหละค่ะเป็นประเด็น เริ่มต้นเป็นประเด็นที่ทำให้ มหามุนีเนี่ย เริ่มออกมาแฉ ความเหี้ยของไอ้พวยของอีเถิกความอยากได้ความเรียกร้องแต่ก่อนตอนไม่มีจะแดกไม่มีจะกิน บ้านยังไม่อยู่ในสภาพที่ร่ำรวยอะไรเขามาหาเขามาให้ เรียกเขาเท่าไหร่ค่าตัวเขาให้แพงๆเขาให้สารพัดที่จะให้เริ่มต้นได้มีเงินมีทุนจากเขาพอถึงวันหนึ่ง เวลาเรียกเข้ามาเรียกเขาเป็นเหมือนหมูเหมือนหมา เรียกแบบตัวเองเป็นอะไร คือแกล่ง อุเบ่งกล้ามดากใส่นี่คือจุดเริ่มต้นของการจากไปของทุกแบรนด์แล้วก็มูนีพอมูนีแฉหนักๆเข้า คนพวกนี้ก็ ให้แอดมิน เข้าไปรายงาน ช่องปิดช่องมุนี เพราะมุนีคงจะไปดูดคลิปของไอ้พวยเนี่ยมาเยอะอยู่ พวกนี้ก็รายงานรัวๆรัวๆรัวๆรายงานลิขสิทธิ์รัวๆให้มุนีไม่มีทางแก้ นี่แหละค่ะ คือสันดานของไอ้พวยถกวันนี้กรรมมันปิดช่องมุนีช่องมันถูกปิดมันเป็นกรรมสนองที่เห็นชัดนะคะ คำสาบานอะไรโดนภาษีย้อนหลังสารพัดทุกอย่างที่มันโดนอยู่เนี่ยมันไม่คิดว่าเป็นกรรมที่พวกมันทำกัน กับความ คือโกงพระโกงเจ้าโกงวัดแดกหัวคิวทำทุกอย่างตอนนี้กรรมสนองมาแล้วค่ะเงินที่มันเคยได้มาจากการไปนั่นไปนี่ไปนี่มันก็ต้องเอาไปจ่ายให้ภาษี ย้อนหลังหมด อันนี้แหละค่ะไม่รู้ว่าสำเนียกกันหรือเปล่าว่าเวรกรรมมันมีจริงไอ้ที่บอกว่าคำสาบานสำลิดผลแล้วเห็นไหมคะมันโดนกันแต่ละเรื่องเนี่ยโดนอะไรยังไงบ้าง ยังไม่จบแค่นี้ค่ะยังไม่จบแค่นี้ ไอ้ภาษี ย้อนหลังที่มันโดน เดี๋ยวไอ้ยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างไข่ข้างแคมของพวกมันจะโดนร้องเรียนไอ้คนที่เคยหาผลประโยชน์กับมัน เหี้ยๆเร็วๆอย่างไอ้ขาหมูก็จะต้องโดนด้วย ถ้าทีพีสกินโดนภาษีย้อนหลังได้ทำไมนาคารา จะโดนไม่ได้คะในเมื่อ control เรื่องการเงินเป็นทีมเดียวกันตั้งแต่ต้นจุดที่โดน ภาษีคือจุดที่เมียไอ้ขาหมูเป็นคน control เรื่องบัญชีเรื่องการเงินนะคะ แต่ในส่วนตัวดิฉันไม่คิดว่า จะมีการสั่งครีมอะไรผิดปกติเพราะว่าครีมนาคาราไม่ได้ทำที่บริษัทหมอยงค่ะ ครีมนาคาราไปรับครีมกระปุกครีมกิโลมาจากที่อื่นสั่งอยู่แถวจตุจักรอย.คนละที่คนละใบอย.ที่เหมือนกันที่บอกว่าทีมลาเต้เป็นคนไปหามาอย.เดียวกันอันนั้นเป็นแรกๆที่ดิฉันเคยโวยวายเอาไว้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวใหม่ๆเขาใช้กล่องเก่า ใช้กล่องของนาคารามาทำใหม่ไอ้ตัวอย.นั่นก็เลยอยู่ในของบริษัทนาคาราค่ะ แต่อย.ตัวจริงที่ขอ ของ ทีมไอ้ครีมไอ้พวยเนี่ยเป็นของหมอยงเป็นคนขอโรงงานมีมาตรฐานนะคะส่วนของไอ้ขาหมูนาคาราเนี่ยเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ดิฉันเคยขุดมาเยอะแยะแล้วเจ้าแม่ครีมต้อยติ่งที่ขายครีมกิโลอะไรทั้งหลายนั่นแหละค่ะอันนั้นอย.อีกบริษัทหนึ่งเป็นคน จัดการให้มันครีมนาคาราเนี่ย เขาไปสร้างภาพอยู่ว่าไปขายของไว้แล้วกันแต่เขามีในฐานะเขา มีฐานะเป็นเซลล์เวลาที่เขาไปได้ บริษัท เล็กๆบริษัทที่เขาเป็นคนสอนให้ตั้งให้เขา นาคาราเขารับจัดตั้งดูแล เรียกว่าคือตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับใครที่อยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วลูกค้าพวกนั้นน่ะเขาถึงจะไปสั่งครีม จากบริษัทของหมอยงมาให้ค่ะในส่วนครีมของนาคาราอันนั้นไปที่อื่น ตัวนี้ดิฉันได้ตรวจสอบแล้วอย.คนละที่กันค่ะอันนั้นมันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่เปิด TP Skin ใหม่ๆ